จริงๆ มันเป็นหอยทาก
หอยโข่ง บ่แม่นหอยทากลูก
มันคือไต่ได้
เอาซ้อนมาคนให้แหน่เนาะ
ที่มาเฮ็ดหยังกัน
ตำบักหอยโข่ง
มีขาตั้งกล้องเนี่ย
ตำบักหุ่งใส่หอยโข่ง
ตอนที่เริ่มใส่ชุดคุยแล้ว อาเตรียมก็เห็นเพื่อนเด้ากันเลยว่า จังใดก็บ่เด้า เด้า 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 เด้า
จังใดก็บ่หลุด คันได้ครกใหญ่ตำนี่แซ่บเบิด บ่ แซ่บนัวคักบ่ น้ำ ปึ้ง ปึ้ง มันบ่เปรี้ยว บวด
อิ่มจัด
อิ่มคักบ่
สาวอีหลา
เอาซ้อนมาคนให้แหน่เนาะ ขั่วหมี่นำจ้า นี่แน่
เนี่ยมาตั้งให้เขาเลย
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนจ้า มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง กินตำบักหอยโข่งนำฟางฮักอีสานเด้อจ้า มื้อนี้ฟางนำเสนอเมนูตำลาวหอยโข่ง แล้วก็มีผักพื้นบ้านหลายชนิด อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยังก่อน้องเชลโล เออ ผักกระเฉดหรือผักกระถิน ผักบุ้ง ยอดผักกระถิน แล้วก็ข้าวต้มบุญผะเหวดเนาะจ้ะ แล้วก็ขั่วหมี่แซ่บๆ ขั่วเองวังใดนั่นล่ะค่ะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หอยโข่ง ขั่วหมี่แซ่บๆ เด้อจ้ะ บักหอยเป็นบักหอยโข่งน้อยจ้ะ บักหอยโข่งอ่อน
อยากกินอะ
เบบี้หอยโข่ง
เฮ้ย จริงๆ มันเป็นหอยทาก
หอยโข่งบ่แม่นหอยทากหรอก
มันคือไต่ได้
หืม
มันคือไต่ได้
ไต่บ่ได้ มันตายแล้วตอนนี้
ในนั่นก็แม่นเด้หอยทาก นั่นแม่
หืม
ในนั่นก็เป็นหอยทาก มาหมองไม่บ่ได้หา
งามปากเจ้าของ
คือได้ไปแล้ว เฮ้ย นี่พ่อข้าวต้มบุญผะเหวด คือน้อยแท้เนี่ย อันเนี้ย คือน้อยแท้ คือแบนแท้
อ่ะ นั่งลง บักหลา นั่งลง นี่แหละ
บักพริกอยู่ไส
พอดีข้าวเที่ยง
กินแล้ว
กินเบิ่ง บ่มีพริกเลย
บ่กิน อร่อย
หืม น้อยๆ แต่ว่าแซ่บกรุบๆ กรุบๆ ดีค่ะ น้อยๆ แต่เนื้อเต็มดี
ดูหมู หมูเด้ง หมูเด้ง หมู เป็นสีน้ำเงินครึ่งหนึ่ง ปุ๊บ ไปทีเดียว ระวังเด้อนี่ ควายมดเต็มเลย
ครับ
เห็นบ่ เห็นบ่
ตามมัน เอาอันกระบวยตัวนั้นมาให้แม่หน่อยลูก แก้วนะ แก้ว แม่จะมาใส่เปลือกหอยแล้ว
เนี่ย
บ่าย 3 ครับ
โอ้ คันขา
ไข่เค็มเฮา โอ้ แต่แม่จะกินแต่ไข่เหลืองเลย ไข่เค็มตัวนี้เค็มแฮงอะ บ่คือมื้อนั้น มื้อนั้นมันสิมันๆ
โอ้ย จัง
แต่ไข่เค็มมื้อนี้แบบเค็มแบบเกลือ เพราะว่ามันจะกิน ถ้าเค็มแบบเกลือมันสิกินได้แต่ไข่เหลือง แต่แม่ชอบนะไข่เหลืองอะ มันมัน แต่ก็ยังเค็มอยู่ ไข่เหลือง เค็มฮอดไข่เหลือง เค็มมาก
ไข่เหลืองมันเค็ม
มันก็บ่มันบ่ตัวน่ะ มันคนละร้านกันนะ ยังติดปากไหมวะ
บ่ อย่าย้ำ อย่าย้ำ บ่เห็น
บ่เห็นบ่
หันมา บ่ แนวติดปาก บ่
เสียดายไข่มันเค็มแฮง
มีน้ำล้างมือบ่ ก็เปิดล้าง
เนี่ย น้ำกินล้างไว้ แซ่บ แต่ว่าก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแซ่บพอดี
เดี๋ยวมาเพิ่นจังสิกินให้
จ้า